Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang.
สูงเวอร์ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน บี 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 Coffee House ที่แบบว่าอยู่แถวแถวลาดบูรณะเพราะไม่เคยเห็นร้านแถวนี้เลยอะที่เป็นคาเฟ่จะให้ทุกคนดูว่า มันสูงมากแต่อันนี้คือ <laughs> มันสั่งสั่งมาแล้วแล้วมันแบบหดตัวลงไปอะ น้องช็อกโกแลตยังสูงอยู่ อีกนิดเดียวก็ถึงมือแล้ว วิปครีมของเขาคือมันเป็นรสชาเขียว แต่วิปครีมอันนี้มันดีนะ คือมันไม่หวาน มันไม่หวานเกินไปอะบางร้านนี่คือหวานมาก กินน้ำกับวิปครีมแล้วมันมีความตัดกันมาก แล้วน้ำมันก็แบบมีความเป็นชาเขียวอะมันก็เลยกินแล้วแบบรู้สึกเข้ากันมาก แต่ว่าวิปช็อกโกแลตมันก็ก็คล้ายๆกับชาเขียว เอาช็อกโกแลตมาผสมกับวิปครีม แล้วด้วยความสูงของมัน อยากรู้ว่ามันสูงเท่าไหร่ เดี๋ยวเจ้าของร้านเขาเห็น ตลับเมตรมา เราจะวัดว่าวิปครีมที่เขาทำอ่ะมันสูงเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อกี้มันหดลงไปใช่ไหม เราจะให้เขาอีกนิดนึง เฮ้ยเขาก็ ใช้ได้อยู่นะ ก็มีความสูงอยู่ แต่ตัววิปครีมนี่คือรับรองว่าดีมาก เอ้ย จะกินอันไหนต่อดีอะ ถึงแล้วดินแดนลาดกระบัง เราจะมาร้านอะไรนะ อิ่มแป้ อิ่มแป้แฮปปี้ครับ คือคุณป้าอยู่ที่ลาดกระบัง เขาบอกว่าแจ้งให้ทราบล่วงหน้าค่ะ วันนี้จะกิน นมสด หนูใส่ไข่มุกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอานมสดใส่ไข่มุกแล้วก็เพิ่มวิปครีม
ท็อปปิ้งไข่มุกจะรวมอย่างอื่นได้นะลูกจะรวมอย่างอื่นหรือมุกอย่างเดียว ถ้ารวมอย่างอื่นหนูออกมาเลือกตรงนี้สามอย่าง รวมมุกเป็นสี่ค่ะ เพิ่มห้าบาทเลือกได้สี่อย่าง
เพิ่มห้าบาทเลือกได้สี่อย่าง
ใช่
คุณหมู วิปครีมสูงแล้วท็อปปิ้งเยอะด้วยเพราะว่าแก้วก็น่ารัก น่ารักเหมือนเหมือนป้า <laughs> ไม่ได้เราต้อง ถ้าล้มนี่หกเลยนะ สิบห้าเซนวิปครีมอันนี้สูงสิบห้าเซนแล้วก็ท็อปปิ้งอีกกินหมดไหมในวันนี้นี่คือวิปครีมสูงเท่าหน้าเลยบ้านมีลูกค้าเข้าเรื่อยๆ
อ่ะลูกสี่สิบห้าบาท
แต่ว่าท็อปปิ้งอร่อยทุกอันเลยอะ
กินไม่ได้แบ่งช่างกล้องเลยลูก
อุ้ยอุ้ย เมื่อกี้อ่านข้างบนป้ายนี้เขาบอกว่าร้านป้าไม่หวานมาก แต่ว่าคุ้มมากเลยอะกินแก้วเดียวนี่อิ่มเลยกินแล้วไม่อ้วนกินได้ทุกวันมาอีกทีตัวบวม
เหมือนกันเลย
ใครมาร้านป้าอย่าลืมอ่านข้างหน้าด้วยนะคะว่าป้าเขามีวิธีที่จะแบบให้ป้าเขาทำงานง่ายๆคือจะบอกว่าร้านป้าเขาวิปครีมสูงสิบห้าเซนที่เราวัดไปแล้วเมื่อกี้เราไปเสาะหาร้านลาดกระบังอีกอันหนึ่งมาเราต้องไปดูกันว่าเขาจะพิชิตสิบห้าเซนของป้าได้หรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวจะกินให้หมดนะเอาเป็นว่าเดินไปกินไปแล้วกัน ไป
서로 다른 색에 물들고 다른 향기들로 가득하지만 오감의 끝이 몽환에 젖어 이 모든 감각 일어나는 그곳에 I know, I know, I know, I know.
เราสั่งน้ำแล้วเรียบร้อยเราอยู่ที่ร้านชาแมนบาบูตองเดี๋ยววิปครีมมันละลายภารกิจของเราคือจะมาวัดว่าวิปครีมมันนี้สูงเท่าไหร่ สิบ เออก็ถือว่าอยู่ในระดับที่แบบว่า ก็สิบอะนะแต่จริงๆเรารู้สึกว่าแต่ละร้านเขาก็มีเทคนิคในการปักหลอดเหมือนเหมือนกันเลยที่แบบว่าให้วิปครีมมันคงตัวอยู่ วิปที่นี่มันค่อนข้างรสหวานนิดนึงอะ แต่ว่าน้ำที่เขาอะคือเขาจะชงแบบว่าหวานอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วก็วิปจะมีความหวานคนที่แบบว่าไม่กินหวานมากอะก็ต้องน่าจะต้องบอกพี่เขานิดนึงว่าขอหวานน้อยได้ไหมคะแต่อันนี้มันก็จะแบบว่ามีความหอมหอมของวิปครีมที่แบบเป็นนมนำอะ นมนำกลิ่นนมนำอันนี้แก้วเท่าไหร่อะคะพี่ อ๋อยี่สิบห้าแล้วก็เพิ่มวิปสิบบาทสามสิบห้าบาท ขอกลับหน่อยได้ไหมคะขอขึ้นรถติดรถไปด้วยได้ไหมคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านโกอินเรากลับมาที่ลาดวังอีกแล้ว
Cuando yo la vi, dije si esa mujer fuera.
สูงมาก อย่าลืมอาวุธของเรา สิบสามหรอ เฮ้ย ก็ถือว่าได้อยู่นะ
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，迷恋上你的。
ชาเขามีความหอมหอมแบบ มันไม่ มันเหมือน มันเป็นชาไทยแต่ว่า มันมี มันหอมอ่ะ เฮ้ยแต่วิปครีมร้านนี้มันมีรสชาติแบบออกเค็มๆนิดๆอะมันไม่เหมือนร้านอื่นเลยอะ ร้านอื่นมันจะแบบหวานๆแต่อันนี้ทำไมมันถึงมีเค็มๆแตะลิ้นจริงๆอ่ะ ดีนะ ตอนนี้เราไปสี่ร้านใช่ไหมมีร้านป้าอันดับหนึ่งอิ่มแจ้แฮปปี้คัพอันดับหนึ่งร้าน โกอินอันดับสองร้าน บี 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 Coffee House แล้วก็ร้านชาแมนบาบูตองให้อันดับสามควบคู่เพราะว่า